ค่ะมาดูอุบัติเหตุกันหน่อยค่ะให้ดูคลิปนี้ค่ะต้องบอกว่าตกใจหนักมากนะคะจู่ๆก็มีวัตถุลอยมาโดนกระจกรถค่ะคลิปนี้โพสต์โดยเพจเฮียขับรถนะคะ เป็นกล้องหน้ารถของรถคันหนึ่งค่ะขับอยู่บนทางด่วนแล้วดูในวงกลมจู่ๆวัตถุปริศนาลอยมาฟาดที่กระจกหน้า กระจกร้าวแบบนี้ค่ะ นี่ นะคะ ถ้าดูจากในคลิปจะเห็นว่าวัตถุนี้ลอยมาจากล้อรถของรถที่อยู่เลนด้านขวา
อ๋อ
ของรถคันนี้ ในคอมเมนต์ก็มีคนมาแสดงความเห็นมากมายเลยนะคะเสียงส่วนใหญ่ก็เดาไปว่าน่าจะเป็นเศษเหล็กจากล้อแม็กหลุดกระเด็น
อ๋อเอาลองดู
นี่นะคะ
จากคันนี้เหรอครับพี่หมวย
ค่ะนี่
เออเออเออ เหมือนจะใช่
ค่ะแล้วก็ขับหนีไปเลย หรือว่าเจ้าตัวไม่รู้
รู้ตัวหรือเปล่า ใช่ไหมฮะ กระทะล้อหรือเปล่าส่วนของล้อแม็กหรือเปล่าเขาบอกว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับล้อแม็กหรือเปล่าที่หลุดออกมา แต่ตอนผมเด็กๆพี่หมวยผมเคยโดนเหตุการณ์แบบนี้คือขับคุณพ่อคุณแม่ขับรถไปเออนี่ออกมาจากล้อเออออกมาจากล้อจริงๆเออส่วนหนึ่งของกระทะล้อหรือเปล่าหรืออะไร
เหรอคะ นี่ ค่ะ
เจ้าตัวรู้หรือเปล่า
โอ้โห
เออตอนผมเด็กๆเนี่ยไปกับคุณพ่อคุณแม่แต่มันเป็นหินที่รถข้างหน้าดีดขึ้นมา
ค่ะ โอ้
กระจกก็ร้าวลักษณะแบบนี้เหมือนกัน
อืม
เออเอาระมัดระวังกันด้วยฮะ